ลองจินตนาการถึงเรื่องราวสยองขวัญที่คุณเคยอ่าน แล้วถ้ามันกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงอย่างไม่น่าเชื่อล่ะ มันจะน่าขนลุกขนาดไหน นี่คือเรื่องราวการเอาชีวิตรอดกลางทะเลลึกที่เกินกว่าศีลธรรมของมนุษย์จะรับได้ มันคือความบังเอิญหรือปริศนาคำสาปที่พิสูจน์ไม่ได้ และกลายเป็นคดีสะเทือนขวัญในประวัติศาสตร์ ที่ได้เปลี่ยนบรรทัดฐานทางสังคม และกฎหมายไปตลอดกาล
เกร็ดชีวิตในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความพิศวงสุดสยองที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ความพิศวงของมันเนี่ยเกิดจาก เรื่องราว ที่ มันมีเรื่องแต่ง เป็นนวนิยายเรื่องหนึ่ง แล้วปรากฏว่าหลังจากที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนั้นออกมา นานมากกว่า 40 กว่าปีเกือบ 50 ปีเนี่ย มันได้เกิดเหตุการณ์จริง ตามในหนังสือนวนิยายเล่มนั้นนะครับ ท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวเกร็ดชีวิตของผู้คนแบบต่างๆแบบนี้นะครับ ที่เป็นเรื่องราวของเรื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องมีสาระหรือว่าไร้สาระอะไรก็ตามที ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์นะครับให้ลุงเอ็ดเกร็ดชีวิตกันด้วยก็แล้วกันนะครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไม่ได้มาจากท้องทะเล แต่มาจากปลายปากกาของนักเขียนคนหนึ่ง ที่ชื่อเอ็ดการ์ แอลแลน โพหรือเอ็ดการ์ โพ เขาเป็นนักเขียนบทกวี เรื่องสั้น และนักวิจารณ์วรรณกรรมชาวอเมริกัน เกิดที่บอสตัน แมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ในปี 1838 เขาได้เขียนนวนิยายผจญภัยทางทะเลสุดระทึก เรื่อง The Narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket หรือ การผจญภัยของอาร์เธอร์ กอร์ดอน พิม โดยเรื่องราวเล่าถึงชายหนุ่มที่ชื่ออาร์เธอร์ กอร์ดอน พิม จากเมืองแนนทักเก็ต ที่ถูกเพื่อนออกัสตัส บาร์นาร์ดชวนให้แอบขึ้นเรือล่าวาฬแกรมปัส ซึ่งพ่อของออกัสตัสเป็นกัปตันอยู่ เพื่อออกเดินทางหาประสบการณ์ความตื่นเต้นประสาวัยหนุ่ม ในระหว่างที่อยู่บนเรือ เขาและเพื่อนต้องเผชิญเรื่องราวการเดินทางที่ตื่นเต้นมากมาย หนึ่งในความระทึกขวัญที่กลายเป็นเรื่องราวความบังเอิญของเหตุการณ์จริงที่พูดถึง นั่นคือตอนที่ชื่อว่า หายนะและการกินคน ซึ่งเป็นฉากที่น่าตกใจและเป็นที่จดจำมากที่สุดในนวนิยายเรื่องนี้ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อเรือแกลมปลัสต้องเผชิญกับพายุเฮลิเคนที่รุนแรง จนเรือพลิกคว่ำแตกเสียหาย เหลือเพียงซากเรือลอยน้ำมีเพียงตัวเอกของเรื่อง4คนที่รอดชีวิตมาได้ คือ อาร์เตอร์ กอร์ดอนพิม ตัวเอกและผู้เล่าเรื่อง ออกัสตัส บานาร์ด เพื่อนของพิม เดิร์ก พีเตอร์ส ลูกเรือชนพื้นเมืองผู้มากประสบการณ์ และริชาร์ด ปาร์เกอร์ ลูกเรือฝึกใหม่ ทั้ง4คนต้องเผชิญกับความอดอยากและกระหายน้ำอย่างรุนแรงบนซากเรือที่ลอยอยู่กลางทะเลหลายวัน จนเมื่อความอดอยากถึงขีดสุด พวกเขาได้ตัดสินใจทำสิ่งสุดท้ายที่มนุษย์จะทำกัน ซึ่งเป็นธรรมเนียมโบราณของชาวเรือที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาที่เรียกว่า ธรรมเนียมแห่งท้องทะเล หรือ Custom of the Sea นั่นคือ การจับฉลากเพื่อฆ่าและกินเพื่อนร่วมชะตากรรมทีละคนทีละคน และในเรื่องนี้เด็กหนุ่มที่ถูกสังเวยในนวนิยายของโพคือริชาร์ด ปาร์เกอร์ เขาถูกสังหารโดยมีดในมือของเดิร์ก ปีเตอร์ส ลูกเรือชนพื้นเมืองที่กำยำดุดันที่สุดในกลุ่ม และทั้ง3คนที่เหลือได้ใช้ชีวิตของริชาร์ด ปาร์เกอร์เพื่อความอยู่รอดจนกระทั่งพวกเขาได้รับการช่วยเหลือในที่สุด เอ็ดการ์ โพได้เขียนบรรยายช่วงนี้ไว้อย่างสยดสยองในหนังสือนวนิยายของเขาจนเป็นที่โจษจันและทำให้หนังสือของเขาขายดีสำหรับผู้รักนิยายผจญภัยและความตื่นเต้น มันอาจเป็นเพียงนิยาย เป็นเรื่องแต่ง แต่มันก็อาจเป็นนิมิตในอนาคตอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้ จนกระทั่ง 46 ปีต่อมา ในปี 1884 เรื่องราวในนวนิยายของเอ็ดการ์ อาแลน โพ ก็ได้กลายเป็นเหตุการณ์จริงอย่างไม่น่าเชื่อ วันที่ 19 พฤษภาคม 1884 ชาย 4 คนนำโดยกัปตันเรือทอมดัดลีย์ออกเดินทางจากเมืองเซาท์แฮมป์ตัน เกาะอังกฤษด้วยเรือยอชต์ลำเล็ก พวกเขาเป็นลูกเรือมืออาชีพที่ได้รับมอบหมายให้นำเรือที่ชื่อมินโยเนตไปส่งมอบยังเจ้าของใหม่ที่ออสเตรเลีย ชายทั้งสี่ไม่รู้เลยว่าการเดินทางในครั้งนี้จะกลายเป็นตำนานอันน่าสยดสยองของพวกเขา ในวันที่ 5 กรกฎาคม ขณะเรือมินโยเนตเดินทางจากเมืองมาเดราไปยังเคปทาวน์ เมื่อมาจนถึงบริเวณแหลมกู๊ดโฮปเรือได้ถูกคลื่นยักษ์ซัดอย่างจัง จนเรือค่อยๆจมลง ทั้งสี่คนต่างหนีตายลงเรือชูชีพอย่างเร่งด่วน พวกเขาไม่มีเวลาเตรียมตัว ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร มีเพียงผักกระป๋องสองกระป๋องติดตัวมาเท่านั้น และตอนนี้พวกเขาต้องลอยอยู่ในเรือชูชีพเล็กๆ กลางมหาสมุทรแอตแลนติก ห่างจากฝั่งหลายร้อยไมล์ ตลอด 12 วันต่อมา กัปตันทอมดัดลีย์ได้ใช้มีดพกที่ติดตัวมา หั่นหัวผักกาดกระป๋องเป็นชิ้นเล็กๆ แจกจ่ายให้ทุกคนเท่าๆกัน ผสมกับเนื้อเต่าทะเลที่จับได้บ้างเป็นครั้งคราว กินเป็นอาหารประทังชีวิต แต่ที่แย่ที่สุดคือ น้ำ พวกเขาไม่มีน้ำกินนอกจากการดักเอาน้ำฝนที่ตกลงมาไว้ดื่ม ซึ่งก็ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จนต้องดื่มปัสสาวะของตนเอง เมื่ออาหารและน้ำหมดลง พวกเขาเข้าสู่ภาวะอดอยากอย่างหนัก จำเป็นต้องตักน้ำทะเลมาดื่มเพื่อความอยู่รอด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายเลยทีเดียว หลังการดื่มน้ำทะเลนานกว่า 3 วัน ลูกเรือที่อายุน้อยที่สุด เริ่มมีอาการป่วยรุนแรงกว่าคนอื่นๆ เขาท้องร่วงไม่มีแรง หมดสติเป็นระยะระยะ และในคืนวันนั้นเอง กัปตันทอมดัดลีย์ก็ได้พูดถึงเรื่องที่น่าตกตะลึงของธรรมเนียมแห่งท้องทะเล เกี่ยวกับการจับฉลากเพื่อฆ่าและกินเพื่อนร่วมชะตากรรมทีละคน จนในรุ่งเช้าของวันที่ 25 กรกฎาคม ขณะที่ลูกเรือลอยเคว้งคว้างอยู่กลางมหาสมุทรกว่า 3 สัปดาห์ เด็กหนุ่มที่นอนป่วยอยู่ตรงนั้น ก็กลายเป็นผู้ถูกเลือกจากคนที่แข็งแรงกว่า โดยไม่มีการจับฉลาก เพราะทุกคนเห็นว่าเขาป่วยหนักใกล้จะตาย และเขาไม่มีลูกไม่มีเมีย เขาจึงเหมาะที่จะเป็นเหยื่อที่สุด เช้ามืดวันนั้น จึงมีการรุมจับตัวเด็กหนุ่มไว้ และกัปตันดัดลี่เป็นผู้ลงมือสังหารเขาด้วยมีดพกที่ใช้หั่นผักนั่นเอง ที่น่าตกตะลึงคือ เด็กหนุ่มผู้โชคร้ายคนนั้นชื่อว่า ริชาร์ด ปาร์เกอร์ เช่นเดียวกับในนวนิยายของเอ็ดการ์ อลัน โพที่เคยเขียนไว้เมื่อ 46 ปีที่แล้ว
คือมันอาจเป็นความบังเอิญของความเหมือนที่แตกต่างนะครับ ระหว่าง เรื่องจริง กับเรื่องที่มัน แต่งขึ้นเป็นนวนิยาย แต่ว่าทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดีทั้งตัว ละครหรือชื่อบุคคลที่เกิดขึ้นจริงก็ดี มันดันเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ ที่สำคัญก็คือ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย หนังสือของเอ็ดการ์โพเนี่ย ก็เลยถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นมันเป็นปริศนาหรือมันเป็น คำสาปบางอย่างที่ไม่มีใครรู้หรือเปล่า ที่สำคัญก็คือหนังสือของเขา ขายดี อย่างต่อเนื่องนะครับ แม้เวลาจะผ่านมานานแล้วหนังสือเล่มนี้ยังคงถูกตีพิมพ์มาโดยตลอด ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนี้เนี่ย มันก็ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับความเชื่อของผู้คนในสังคมนะครับรวมทั้ง หลักกฎหมายตัวบทกฎหมายของโลกของเรา มันได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากเรื่องนี้นี่เองครับ
4 วันหลังจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจดจำ พวกเขาก็ถูกเรือมอนเตซูมาของเยอรมันผ่านมาพบและช่วยเหลือไว้ได้ ทั้งสามรอดชีวิต แต่ความลับที่น่าสะพรึงกลัวนี้กลับถูกเปิดเผยทันทีที่พวกเขาขึ้นฝั่งที่ฟาวเมาส์ประเทศอังกฤษ กัปตันดัดลีย์ไม่ได้ปิดบังเรื่องราวใด ๆ เขาให้การอย่างตรงไปตรงมาว่า พวกเขาจำเป็นต้องกินริชาร์ดปาร์เกอร์เพื่อเอาชีวิตรอด การกระทำนี้นำพวกเขาไปสู่คดีประวัติศาสตร์ที่เรียกกันว่า คดี R.V. Dudley and Stephens เรื่องราวกลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศ ทั้งสามถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมริชาร์ดปาร์เกอร์ ในระหว่างพิจารณาคดี ทั้งสามคนได้รับความเห็นใจจากสังคมอย่างมาก เพราะมองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความจำเป็นที่ต้องกระทำเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ในขณะเดียวกัน ในทางกฎหมายกลับมองว่าการอ้างจำเป็นเช่นนี้ไม่อาจอ้างได้ หลังการพิจารณาคดีศาลตัดสินให้เอ็ดมันด์ บรูคส์หนึ่งในลูกเรือพ้นผิด เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด เขาเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการนี้แต่แรก และไม่ได้ร่วมลงมือในการฆ่าหนุ่มน้อยริชาร์ดปาร์เกอร์ แม้เขาจะร่วมกินเนื้อของปาร์เกอร์ด้วยก็ตาม แต่สำหรับอีกสองคนคือ กัปตันทอมดัตลีย์และเอ็ดวินสตีเฟนส์ศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม เพราะมีความคิดตั้งใจแต่แรก และร่วมกันลงมือฆาตกรรมจนสำเร็จ โดยศาลให้เหตุผลว่า จำเลยทั้งสองไม่สามารถอ้างเรื่องการกระทำความผิดโดยจำเป็นได้ในกรณีนี้ เนื่องจากแม้ปาร์เกอร์จะอายุน้อยที่สุด อ่อนแอที่สุด และมีโอกาสรอดน้อยที่สุด ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของปาร์เกอร์จะมีค่าน้อยกว่าคนอื่น และการฆ่าคนอื่นเพื่อให้ตนเองมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่อาจนำมาเป็นข้อแก้ตัวได้ ความจำเป็นในการเอาชีวิตรอดไม่ใช่ข้ออ้างทางกฎหมายสำหรับการฆ่าผู้บริสุทธิ์ หากมีการยอมให้มีการฆ่าคนที่อ่อนแอที่สุด เพื่อช่วยคนที่แข็งแรงกว่า จะเป็นการทำลายหลักพื้นฐานของกฎหมายและศีลธรรม จำเลยทั้งสองจึงมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่น ให้ลงโทษจำเลยทั้งสองด้วยการประหารชีวิต และธรรมเนียมแห่งท้องทะเลหรือ Custom of the Sea ที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน จึงเป็นการกระทำที่มีความผิดไม่สามารถยกขึ้นกล่าวอ้างเป็นความจำเป็นตามกฎหมายได้ ผลต่อมาคือทั้งสองจึงถูกจับกุมขังคุกไว้ก่อนเพื่อรอการประหารชีวิต อย่างไรก็ตาม ในระหว่างนั้นเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่เห็นใจลูกเรือทั้งสองคน และทางครอบครัวของริชาร์ดปาร์เกอร์ไม่ติดใจเอาความ เพราะเห็นถึงความจำเป็นในสถานการณ์เช่นนั้น ในที่สุด โทษประหารชีวิตจึงได้รับการลดหย่อนจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ให้เหลือเพียงโทษจำคุก 6 เดือนเท่านั้น คดี R.V. Dudley and Stephens นี้ได้กลายเป็นบรรทัดฐานทางกฎหมายที่สำคัญในระบบกฎหมาย Common Law ของอังกฤษและทั่วโลกว่า การฆ่าผู้อื่นแม้จะเพื่อเอาชีวิตรอดของตนเอง ก็ยังคงเป็นความผิดฐานฆาตกรรม เพียงแต่อาจไม่ต้องรับโทษหากเข้าตามองค์ประกอบของกฎหมายที่สำคัญคือ มีภัยที่ใกล้จะถึงตัว และเป็นการกระทำที่ไม่เกินกว่าเหตุ เรื่องราวจากการประจนภัยสุดสยองในนวนิยายของเอ็ดการ์ อาลัน โพ เรื่อง The Narrative of Arthur Gordon Pym of Nantucket หรือการประจนภัยของอาร์เธอร์ กอร์ดอน พิมจนถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในคดี R.V. Dudley and Stephens ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งนวนิยายขายดีของยานมาเทล ที่นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Life of Pi ในปี 2001 แต่สิ่งที่น่าประหลาดยิ่งกว่า คือปริศนาคำสาปของชื่อริชาร์ด ปาร์เกอร์นี้ มันปรากฏซ้ำหลายครั้งในประวัติศาสตร์อุบัติเหตุทางทะเล ที่มีเรือแตกมีคนเสียชีวิตที่ชื่อริชาร์ด ปาร์เกอร์หลายครั้งหลายหน จนวันนี้ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันคือความบังเอิญ หรือคำสาปที่เอ็ดการ์ อัลลัน โพได้เรียงร้อยไว้ล่วงหน้า บางคนเชื่อว่าชื่อของเขาจะยังคงล่องลอยอยู่ในคลื่น เพื่อรอใครบางคนเป็นตัวตายตัวแทนกลางมหาสมุทรอันน่ากลัวนั้นต่อไป